สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับเอลินชิคเก้นน่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวหุงเบคอนกันนะคะ เป็นมื้อเย็นนะคะ มีส่วนผสมก็คือมีเบคอนนะคะ มีแบบเบคอนหั่นเต๋าแล้วก็เป็นเบคอนหั่นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ มีข้าวสารค่ะ อันนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมีกระเทียมสับค่ะ แล้วก็จะมีซีอิ๊วนะคะ มีพริกไทยแล้วก็เกลือค่ะ มาดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ เราจะนำเบคอนนะคะมาผัดให้เขาเหลืองนะคะ แล้วก็ออกมันนิดนึงนะ เสร็จแล้วพอเบคอนเริ่มเหลืองนิดหน่อยนะคะ เราก็จะใช้กระเทียมลงไปเลยค่ะ ไปผัดรวมกันนะคะ ผัดให้เหลืองหอมค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ข้าวสารลงไปนะคะ เราก็ผัดเขา ข้าวสารนี่เราใช้หนึ่งแก้ว หนึ่งแก้วครึ่งนะคะ ตามมา ที่มีคนรับประทานเลยนะคะ ก็จะใส่ซอสลงไปนะคะ ไทยค่ะ แล้วก็เกลือปรุงรสนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่หม้อหุงข้าวนะคะ เราก็เติมน้ำหุงปกติเลยค่ะ แล้วก็นำมาใส่ในหม้อหุงข้าวนะคะ เหมือนหุงข้าวปกติเลยค่ะ เติมน้ำปกติค่ะ หุงข้าวปกติเลยค่ะ ข้าวสุกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่เลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยนะคะ แล้วนะคะข้าวมันเบคอนนะคะ ทานกับไก่น่องไก่อบนะคะ แล้วก็ไข่ดาวมีน้ำซุปด้วยนะคะ หอมอร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ